สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เช้านี้เรามาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงหน้าเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีความคิดความรู้สึกเหมือนกับที่คุณรู้สึกกับเขาไหม เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ แปดดาบ จ๋าบอกได้เลยนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงไม่ว่าในตอนนี้สถานะของคุณกับเขาอยู่ในสถานะไหนก็ตาม เขาคนนี้ยังไม่สามารถ move on จากคุณได้หรือไม่สามารถปล่อยคุณออกจากหัวได้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ผ่านมามันอาจจะมีความอึดอัดบ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่คนคนนี้ไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือคุณเลย บางครั้งมันอาจจะเป็นแค่การนิ่งเงียบนิ่งหายกันไปบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่ามันคือการเลิกลาตัดจบไปแล้ว แต่สำหรับตัวเขา เขากลับมองว่ามันเป็นการพักเบรกความสัมพันธ์เพื่อกลับไปทบทวนตัวเอง เพื่อกลับมาศึกษาดูใจตัวเองว่าเรายังต้องการกันอยู่ไหม ดังนั้นในตอนนี้คนคนนี้ยังไม่ได้คิดที่จะทำอะไรหรือยังไม่ได้คิดที่จะมีคนอื่นนอกจากคุณนะคะ The Star เขายังมองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังมีโอกาสเป็นไปได้ มันยังมีโอกาสที่จะกลับมาพลิกฟื้นเป็นคนรักเป็นคนที่อยู่เคียงข้างกันได้อีกครั้ง เขายังไม่คิดที่จะปล่อยมือคุณยังไม่ได้หมดหวังในความสัมพันธ์นี้จริงๆนะคะ ถ้าหากในตอนนี้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ เขากำลังจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการหรือรอคอยอยู่ คนคนนี้กำลังคิดที่จะให้ในสิ่งที่คุณรอคอย ซึ่งเขารู้นะคะว่าคุณรอคอยอะไรจากเขา และเขาพร้อมจะให้สิ่งนั้นกับคุณแล้ว แต่ถ้าหากในตอนนี้คุณกับเขามีปัญหากันไม่ได้คบหากันไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว คนคนนี้กำลังจะพยายามทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเพื่อให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นความหวังความฝันและเป็นอนาคตของกันอีกครั้ง สี่ถ้วยที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่เคยละเลยความรู้สึกของคุณ อาจจะให้ความสนใจในสิ่งอื่นคนอื่นมากกว่าตัวคุณเสมอ เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าในชีวิตของเขา คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตของเขาที่ไม่สำคัญเลย เพราะเขาให้ความสำคัญกับทุกอย่างได้ยกเว้นคุณไม่ว่าจะเพื่อนงานหรือครอบครัว แต่คุณจะเป็นสิ่งสุดท้ายเสมอที่คุณรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะคิดถึงเป็นสิ่งสุดท้ายเท่านั้น สิบเหรียญจริงๆคุณไม่ใช่สิ่งสุดท้ายที่เขาคิดถึงนะคะ เพราะความที่เขามองว่าคุณเป็นครอบครัวสำหรับตัวเขาแล้วเขามองว่าคุณคือคนในครอบครัว คือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา แต่ความที่ เวลาเรามองเห็นใครเป็นครอบครัวเรามักจะละเลยคนใกล้ตัวเสมอ เรามักจะให้ความสำคัญกับคนอื่น เพราะเราคิดว่าคนในครอบครัวจะเข้าใจเรา เพราะเรามักจะคิดว่าคนในครอบครัวจะต้องอยู่ตรงนี้เพื่อเราเสมอ ซึ่งเขาก็คิดแบบนั้นกับคุณเช่นกัน เขาคิดว่าคุณเข้าใจเขา เขาคิดว่าคุณรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ และสุดท้ายเขาก็จะต้องกลับมาบ้าน กลับมาหาครอบครัวของเขาอยู่ดี ดังนั้นมันอาจจะเป็นทั้งเหมือนสิ่งที่ดีที่เขาคิดแบบนี้ แต่การที่เขาละเลยความรู้สึกแล้วอยากไปไหนหรืออยากทำอะไรก็ทำแล้วกลับมาหาเราในวันที่เขาเหนื่อยหรือหมดสนุกกับเรื่องอื่นแล้ว มันก็ดูทำให้เรารู้สึกแย่ได้ แต่สำหรับเขาแล้วจ๋าบอกได้เลยนะคะว่าเขามองคุณเป็นครอบครัวของเขาจริงๆ The Emperor และคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ปากหนัก ดังนั้นการที่จะพูดความรู้สึกของตัวเองมันจะยากมากสำหรับเขา เขาเลยไม่เคยพูดถึงความรู้สึกอะไรจริงๆให้คุณได้รับรู้ เพียงถ้าหากหลายๆครั้งที่คุณถามเขาพูดความรู้สึกจริงๆของเขาให้คุณฟัง จ๋ามองว่าคุณกับเขาจะเข้าใจกันมากกว่าเดิม จะไม่มีปัญหาจะคุณจะไม่รู้สึกน้อยใจ คุณจะเข้าใจเขาและพร้อมที่จะ support เขา แต่เพราะเขาเป็นคนที่เป็น The Emperor เป็นคนที่มีอีโก้สูง เป็นคนปากหนัก ดังนั้นเขาเลยไม่ยอมพูดความรู้สึกที่แท้จริงที่อยู่ในใจของเขาให้กับคุณได้รับรู้ เก้าดาบ จ๋ามองว่าในตอนนี้เขาค่อนข้างเครียดค่อนข้างวิตกกังวลมากนะคะสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้ ดังนั้นภายใน เก้า วัน หรือภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คนคนนี้จะพยายามทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณสมควรจะได้ ถ้าหากคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างจากเขา เขาจะให้สิ่งนั้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทอง สถานะ หรือความชัดเจนใดๆ บางคนมีโอกาสถูกขอแต่งงาน ถูกขอวางแผนอนาคตและขอไปเจอครอบครัวของคุณเพื่อพูดเรื่องอนาคตระหว่างกัน และถ้าหากในกรณีที่เลิกลากันไปแล้ว เขาคนนี้จะไปตามคุณกลับมา จะทำทุกอย่างให้คุณกลับมาเชื่อมั่นและมั่นใจในความรักที่เขามีให้กับคุณอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้วสำหรับเขาคุณยังเป็นบ้านและเป็นครอบครัวของเขาเสมอ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ขอให้น้อมรับพลังงานนี้กลับไปนะคะ และรบกวนกดหัวใจกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ